ย้อนสัมภาษณ์เบลล่าราณีเผยนิสัยแท้จริงของเวียร์เพราะเป็นแบบนี้ เมื่อวานที่ผ่านมาวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 หลังจากที่เบลล่าราณีได้เสร็จงานอีเวนท์ที่ห้างเปิดใหม่อย่าง ห้างเซ็นทรัลอยุธยา เธอได้เปิดใจผ่านสื่อครั้งแรกหลังจากที่มีข่าวลือว่าได้เลิกรากับพระเอกรุ่นพี่อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบลล่าได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องข่าวก็อย่างที่ทุกคนรู้เราสองคนที่ผ่านมาศึกษาเรียนรู้กันมาตลอด แต่เมื่อมันมาถึงจุดหนึ่งที่เราอาจจะมีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน ก็เลยมาคุยกันและตกลงกันว่าเราจะเป็นพี่น้องที่ห่วงใยและมีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน แต่รายละเอียดเบลขอไม่ลงแล้วกันเพราะมันเกี่ยวกับพี่เขาและคนอื่นๆด้วย สถานะเบลขอใช้คำว่าปรับสถานะแล้วกัน เป็นพี่น้องที่ห่วงใยกันค่ะระยะเวลาที่ห่างกัน ได้มีการพูดคุยกันสักพักหนึ่งแล้ว ส่วนเรื่องที่ก่อนที่พี่เขาไปถ่ายหนังเรายังดีกันอยู่เลยตรงนี้ เบลขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเพราะมันเกี่ยวกับเบลและพี่เขา เบลขอตอบในส่วนของเบลแล้วกัน ส่วนพี่เขาก็อยากเคารพในความเป็นส่วนตัวของพี่เขาด้วย หากกลับย้อนฟังคำพูดที่สาวเบลล่าเคยให้สัมภาษณ์บอกถึงนิสัยที่แท้จริงของหนุ่มเวียร์ ซึ่งสาวเบลล่าได้บอกว่าพี่เขาเป็นคนสันโดษไม่นึกถึงกันบ้างเลย แต่เขาเป็นคนที่เข้าใจทุกคน เข้าใจทุกอย่างไปหมดนี่แหละค่ะคือความประทับใจ